สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำครีมลดริ้วรอยจากสารสกัดโรสแมรี่และอะโวคาโดกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้อะโวคาโดอยู่ที่ครึ่งลูกค่ะ ผ่าอะโวคาโดเอาเม็ดเอาเปลือกออกแล้วก็มาขยี้ให้ละเอียดนะคะทุกท่านครีมลดริ้วรอยแบบโฮมเมดสูตรนี้คืนความอ่อนเยาว์ที่จะทำให้ใบหน้าของคุณสดชื่นและมีชีวิตชีวานะคะอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีแร่ธาตุ 14 ชนิดและวิตามินหลายชนิดค่ะที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวพรรณและช่วยให้ผิวยืดหยุ่นและเต่งตึงนะคะเราใช้อะโวคาโดอยู่ที่ครึ่งลูก บดขยี้ด้วยวิธีไหนก็ได้ให้ละเอียดนะคะอยู่ที่ครึ่งลูกค่ะ ประโยชน์ของอะโวคาโดก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นลดการสูญเสียน้ำผ่านชั้นผิวส่งเสริมการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังนะคะและให้ความชุ่มชื้นเพื่อต่อต้านริ้วรอยก่อนวัย บำรุงผิวที่ระคายเคืองและแก้การอักเสบด้วยนะคะเมื่อเราได้อะโวคาโดที่ละเอียดดีแล้วก็นำชามผสมมาเลยค่ะใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะ อะโวคาโดมีวิตามินเยอะมากนะคะสำหรับผิวพรรณค่ะแล้วก็ ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นดีด้วยนะคะสำหรับวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือน้ำมันสารสกัดจากโรสแมรี่เลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมวิธีสกัดน้ำมันโรสแมรี่แนะนำว่าให้เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะเราจะใส่น้ำมันโรสแมรี่1ช้อนโต๊ะค่ะนะคะน้ำมันโรสแมรี่ก็ ช่วยรักษาจุดด่างดำลดเลือนริ้วรอยฟื้นฟูและบำรุงผิวด้วยสารอาหารที่มีประสิทธิภาพนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนและดูกระชับ ช่วยกระชับรูขุมขนพร้อมทั้งเติมความชุ่มชื้นคืนสู่ผิวนะคะริ้วรอยแลดูลดเลือนเผยผิวและดูผิวกระจ่างใสนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำมันจากสารสกัดโรสแมรี่ถ้าใครใช้น้ำมันสารสกัดจากโรสแมรี่แบบเข้มข้นก็แนะนำว่าให้ใส่ไป12หยดค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือนมสดเลยค่ะเราจะใช้นมสดอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่นมสดลงไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันเลยนะคะ นมสดอุดมไปด้วยไบโอตินและวิตามินมากมายที่จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนในผิว ช่วยต่อต้านริ้วรอย และช่วยให้ผิวดู firm ขึ้นนะคะ กระชับรูขุมขน ในน้ำนมอุดมไปด้วยสารพัดคุณค่าที่จะทิ้งเอาไว้ให้กับผิวทั้งความเนียนนุ่ม ผิวที่ยืดหยุ่น รวมถึงรูขุมขนที่เล็กลงด้วยนะคะ ประโยชน์ของน้ำนมก็มีเยอะแยะมากมายเมื่อเราใส่วัตถุดิบเข้าไปแล้วนะคะคนผสมให้เข้ากันแล้วมาดูวิธีใช้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้ใช้ไม่ยุ่งยากทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยแล้วก็ทาสูตรของเราลงไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยค่ะ คุณอยากทาตรงไหนก็สามารถทาได้เลยนะคะ ครีมตัวนี้ช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะทำให้หน้าขาวใสเลยค่ะ เมื่อทาลงไปแล้วก็นวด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 เลยนะคะ นวดเพื่อช่วยให้ สูตรของเราซึมซับเข้าไปสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีค่ะนะคะ สามารถทาได้แม้กระทั่งบริเวณรอบดวงตาเลยนะคะ สูตรนี้เมื่อนวดไปจนได้ที่แล้วปล่อยทิ้งไว้ 30 นาทีบนผิวเรานะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วค่อยไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะ สำหรับสูตรนี้ดีต่อผิวพรรณมากๆเลยค่ะ เมื่อเรานวดได้ที่แล้วเราไปล้างออกนะคะท่านผู้ชมล้างออกด้วยน้ำอุ่นแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ล้างออกไปแล้วนะคะ หลังจากที่ล้างออกแล้วให้ดูนะคะว่าผิวนี่ขาวใสมากเลยนะคะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆนะคะเพราะว่าสารสกัดจากโรสแมรี่นี่มีประโยชน์เยอะมากสำหรับผิวพรรณสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้วิธีสกัดน้ำมันโรสแมรี่แนะนำว่าให้เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สูตรนี้สามารถเก็บได้นาน1อาทิตย์ในตู้เย็นนะคะทำสูตรนี้ได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้มีวันที่ดีๆตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ